มุ่งหน้าสู่ หนึ่งแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับแจกโค้ดฟรีไฟฟรีๆไปดูเลยนะฮะและแจกเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนี่นะครับเรียบร้อยไปดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เยอะเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับซึ่งไม่ใช่โค้ดยกเซิร์ฟนะเป็นโค้ดที่ใส่ได้คนเดียวนะครับแต่วันนี้พี่บอมกลับมาแจกเพชรอีกแล้วนะครับกติกาตามนี้เลยนะครับผมหนึ่งกดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้นะครับเราสองกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire นะครับสามบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เพชรนะครับสี่เมน ยู ไอ ดี และชื่อ Facebook ที่แชร์ไปหน้าเฟซหรือว่าหน้ากลุ่มนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับยังจะมีอะไรข่าวสารแจ้งอีกด้วยนะครับก็ตอนนี้ เก้าหมื่น กว่าแล้วใกล้จะเซ็งแสน subscribe แล้วนะครับยังไงก็จะแจก ไอ ดี นะครับซึ่ง ไอ ดี เนี่ยน่าจะเป็นหมวก F นะครับผมเนาะก็น่าจะสรุปผลมาละนะครับก็แจกหนึ่ง ไอ ดี แล้วก็ หนึ่งพัน เพชรประมาณห้ารางวัลนะครับถ้า หนึ่งแสน subscribe นะครับผมก็รอรับได้เลย หนึ่งพัน เพชรห้าคนนะครับผมทุกคนนะครับกิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับแต่ตอนนี้ขอให้ถึงก่อนแล้วกันนะครับก็จะพูดแบบนี้ทุกคลิปนะครับผมนะถึงปุ๊บผมมาแจกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ ไอ ดี แล้วก็เพชรเนาะแต่ตอนนี้คือแจกทุกวันอยู่แล้วนะครับก็กลับมาแจกอีกละนะครับกิจกรรมอ่า <coughs> เขาเรียกว่ายังไงแจกโค้ดมาอีกแล้วนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับอยากได้นะครับผมก็กลับมาแจกเหมือนเดิมนะครับก็ ผ่านไป สองสาม วันนี้บ้างนะครับก็ไม่ได้แจกมา สองสาม วันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแบบคลิปที่พี่บอมอัดละไว้นะครับเพราะว่าพี่บอมไฟไม่ค่อยดีบ้านนะครับแต่ตอนที่พี่บอมอัดเสร็จแล้วน่าจะดีแล้วนะครับก็อาจจะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอยติดตามและรับชมผมนะครับก็กิจกรรมวันนี้ที่พี่บอมอัดอ่ะก็คือเป็นกิจกรรม Lucky Royale นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมรวมพลจากคนอะไรประมาณนี้ครับหลายคนยังไม่ได้สุ่มนะก็ไปสุ่มได้นะครับเท่มากๆเลยนะครับสำหรับ ชุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นของ อาร์ ยู เค เนาะผมน่าจะลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเนาะตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะกิจกรรมจ่ายฟรีเยอะมากนะครับแล้วก็ item code สำหรับคลิปนี้ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็เอาไปนะครับผมฟรีๆนะครับผมแค่นั้นเองนะครับง่ายๆอีเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ดับคาตานะไฟนะครับใครยังไม่ได้สุ่มตรงไหนก็มาสุ่มได้นะครับทุกคนนะครับก็กิจกรรมมันมันจะหมดแล้วก็มันกว่าจะกลับมาอะไรเงี้ยครับมันเยอะมันนานนะครับผมก็ยังไม่ได้สุ่มยังไม่ได้อะไรตรงไหนนะครับก็ไปสุ่มได้นะครับผมทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับไอดง ไอ ดี ปักธงปักธงอะไรอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับก็มีให้ดูทุกคนทุกวันนะครับบ๊ายบายและโชคดีนะครับอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปแล้วก็กดไลค์กดใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ stream ทุกวันนะครับในแฟนเพจนะครับก็ฝากไปดูกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ มีลาก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับเว็บนี้คุ้มยังไงนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะมีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับเติมสามร้อยได้สามร้อยยี่สิบเครดิตเติมห้าร้อยได้ห้าร้อยห้าสิบเติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพันสองร้อย เครดิตนะครับเติมครบปุ๊บนะครับได้เลยนะครับมีการสมัครผ่าน Facebook นะครับอ่ะให้วอมออกระบบให้ดูนะครับก็สมัครนะครับแล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับพี่บอมเติมให้เรียบร้อยละตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับที่จริงไม่ถึงนะครับเติมไปประมาณสามร้อยนี่แหละได้เครดิตเพิ่มนะครับก็คิดดูดีๆนะครับเนาะก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราโอนได้เลยนะครับนี่ ณัฐพลกุลสงครามนะครับศูนย์หกนี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับวันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบ สุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี ปักธงนะครับ โอเคครับมีของรางวัลตามนี้นะครับไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่าขอเถอะ ให้เครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่สิบบาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็โอเคอยู่นะครับไปครับ มาแล้วแหละครับปักธง ปักธงปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับ เขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วเราต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ยไอดีปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด replay ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้ได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ไอดีปักธงอ่ะสุ่มไปสิบห้าเนี่ย เออเผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนเออนะครับถามว่าเราได้ไอดีปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ เออเห็นไหมทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับครับผมสุ่มได้ไอดีปักธงครับเนี่ย ปักธงครับดีใจมาก โอ้โหนะฮะผมน่าสนใจจริงนะฮะสวัสดีครับสวัสดีที่สุดจริงครับโอ้โหเราครับโอเคครับพี่เขาก็ตอบมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูดิเพจเขาตอบมาแล้วนะครับ บอกว่ารอสักครู่นะครับโคตรดีใจทุกคน เฮ้ย นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับทุกคนเราได้ท่าปักธงเนี่ยคือโคตรดีเลยนะครับ โอ้โหที่ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิเสร็จครับผมครับคุณลูกค้าเนี่ยแอดมินขอเช็คข้อมูลสักครู่นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะครับเขาน่าจะส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ เอาแล้วครับทุกคนนะครับ ครับ เอาละครับรหัสเชื่อมกับ Google นะครับโอเคครับผมโอ้โหดีเลยนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนรหัสต้องอะไรด้วยใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวโดนแฮ็กไม่ได้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับ บอกเลยรอครับผมใจใจเต้นตุบๆแล้วครับทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมคือเต้นตุบๆแล้วตอนนี้นะครับ โคตรดีใจนะฮะ โอ้โห ได้ดีอ่ะดีใจอยู่แล้วอ่ะครับทุกคนนะฮะเอาละครับเราได้แน่ๆครับทุกคนนะครับ ให้ดีนะครับเขากำลังพิมพ์นะครับเอาละครับได้มาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมตามนี้เลยครับสุดยอดครับผมโอ้โหขอบคุณครับ พิมพ์ก่อนนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาเข้า ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับเห็นไหม
Dice.
ทุกคนดูเอา ของจริง
Time to slice and dice.
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ